สาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมในปีนี้ได้แก่ คุณภาสวร บวรกีรติจากซีรีส์ Bangkok Breaking มหานครเมืองลวงเผยแพร่ทาง Netflix ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณฮาร์ดคอร์ด้วยนะครับ
ขอเรียนเชิญกล่าวสักเล็กน้อยค่ะ
ตื่นเต้นเหมือนกันครับ อยู่ตรงนี้มาก็นานก็ยังตื่นเต้นนะครับ <laughs> ที่มารับ
สุดยอดมากครับ
รางวัลบนเวที สิ่งแรกเลยขอขอบคุณ Netflix ขอบคุณพี่โขมนะครับผู้กำกับคุณก้องเกียรติโขมสิริขอบคุณคุณปราบดาหยุ่นคุณขุนนะครับ ขอบคุณนักแสดงและทีมงานใน Bangkok Breaking ทุกท่าน ที่เป็นแรงผลักดันนะฮะทำให้ตรงนี้เกิดขึ้น ขอขอบคุณคมชัดลึก ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณคุณแม่ผมที่คอยดูแลผมตลอดเวลา ขอบคุณน้าผมทุกท่านที่คอยเป็นกำลังใจ ขอบคุณที่อยู่ทุกคนที่อยู่รอบข้าง ที่เป็นแรงผลักดันมาตลอด ขอขอบคุณประชาชนทุกท่านที่เป็นแรงผลักดันและคอยให้กำลังใจผมมาตลอดเวลา และวันนี้เป็นของทีมงานและเป็นของทุกๆคน ขอบคุณครับ